สายใยใจประสานเตือนให้กล่อมก็ใจให้เจ้านอน สวดมนต์ให้พรคุ้มครองตลอดให้เจ้านอนฝัน เอ๊ะ วอนจะขอครับขอบคุณครับ ครับเวลาไลฟ์กับเวลาชาวบ้านมาบอก ยังหลายคนอยู่นะพันสี่ครับ ต้องจะไปคนหลังมาแรกอยู่วัดหลวงปู่ศรี ไม่ใช่นอยาวลูกหยีเนาะ ไม่ต่อไปหมอ ต่อไม่ตั้งลุงพลเนาะ ไปล่ำเดียว ล่ำเดียวไทยหลวงลูกพนมไปล่ำเดียวนครพนม บาสีไปไทยหลวงก็เล่าหลวงท่าครับเป็นผู้พัน ต้องไงบ้าง เนาะ
เต่างอยหน่อยเต่างอยหน่อย
ครับผมลูกรถไปต้องใส่ ไล่ไปดอกตอนนี้กันนะครับไปล่ำอยู่วัด ปู่ศรีครับพละศรีระวงต้องนั่งกับพี่น้องหลายผู้หลายคนครับครับขอบคุณพี่น้องหลายเอาไว้ตอนนี้กันเนาะ อยู่ดีแม่งสวัสดีครับ
เอาส่วนแห่งอาจารย์ลุงเพชรรุ่งชัยพี่น้องโรงเรียนที่สิมารับจักรยานนะครับ ที่ตามระบุแล้วให้มาอยู่ข้างเวทีนะครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับพี่น้องสิริภพครับนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับคือลุงพลนะครับเต่างอยนะครับตอนนี้ขออนุญาตตัดสายไปหาท่านพี่ใหญ่หน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ยหมดแรงแล้ว <laughs> สนุกมากครับ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะสำหรับคนที่มาร่วมบุญนะครับลุงพลป้าแตนพี่ฮุกทีมพระเอกนะครับพบกับเต่างอยเวอร์ชั่นลุงพล
ป้าแตนร้องด้วยไหมเนี่ย
เอาร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ
ป้าแตนมาอยู่ข้างลุงพลแล้ว
ไหนหน้าเวทีอยู่ไหนครับหน้าเวที
เต่างอยรอคอยไอ้เต่างอยรอคอยไอ้เต่างอยรอคอยไอ้เต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่ดี ไม่มีแล้วเด้อไม่สิเลอแต่ไหนละเออเต่าเออเดียวกันนั้นทำใจน้องคง ก่อนสองเฮาเก่งคู่พี่โร ก่อนสองเฮาเก่งคู่พี่โรพนมมือกราบก้ม ขอโชคที่เต่างอย สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อต่อย ชายคนเดียวเที่ยวที่รอยคนคอยหัวใจสบอยเรื่อยลอยลอยลง จากสกลน้องหนองหาลง จากสกลน้องหนองหาลงลอยน้องระทง ยืนคมน้ำตาย้อย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา บอนปฏิหารฟ้าแดงนางอายองค์พระคีรีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย สาวเต่างอยต้อยตามอายบ่จางสัญญาว่าปล่อย แม้ความหวังพังลงล่มลอย แม้ความหวังพังลงล่มลอยวอนเต่างอยต้อยใจ ให้อายขึ้นบ้านเฮา สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอยเต่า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 ไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อต่อย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระท่อมค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโล มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค มาเมื่อนี้ได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยโบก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 ให้อายขึ้นเต่างอย อย่าไป ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา วอนปฏิหารฟ้าแดงนางอายองค์พระคีรีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย สาวเต่างอยต้อยตามอายบ่จำสัญญาว่างปล่อย แม้ความหวังพังลงลงลอย แม้ความหวังพังลงลงลอยวอนเต่างอยคอยใจ อายขึ้นบ้านเฮา สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอาย เต่างอยรอคอยอ้ายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย ไม่มีเสื่อมคลายมาลายท้อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกหลานน้องคอยคอยน้ำตาย้อยไหลนอง มามือนี้ได้มาขอโชค มามือนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยโป๊ะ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  ไอ้ขึ้นเต่างอย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับครับ ก็ขอฝากเพลง ใหม่ของลุงพลด้วยนะครับ ซึ่งได้มีการถ่ายทำ MV นะครับ ผ่านไปแล้วเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับ เป็นเพลงของ อาจารย์อนุชานาคศรีธานะครับ เป็นคนแต่งเพลงให้ลุงพลนะครับขับร้องนะครับ
ทันไหมเนี่ย
สิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับ ก็ติดตามดูผลงานลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาสวดๆให้แล้วนะพี่น้อง ครับ จุดนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้ครับ ใครเป็นใครก็คงจะรู้นะครับ อยู่ในวงนี้ผมบอกว่าเท่และก็หล่อและก็สวยด้วย บุคคลนี้นะครับพี่น้องสร้างสีสันให้กับทางวัดโดยสวัสดิ์ของเราจะติด อลังการอีกจุดหนึ่งนะครับ พัฒนาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผ่านแรงใจแรงใจกับพี่น้องประชาชนไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชนให้ผลกำลังใจยิ่งเจริญไปใหญ่นะครับ เอาสดๆเลยครับ